อยู่เสานั่น อยู่เสา
เออนั่นเออนั่นแหละ
สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ก็นะคะตอนนี้ กำลังทำ เสานะคะเพื่อที่จะกั้นห้องนะ ก็ระเบียงก็อยู่ที่หนึ่งเมตร
อ่า
นะคะส่วนห้องนอนเราก็จะกั้นอยู่ที่สี่คูณสี่เมตรนะคะ
เอาละไปบ้านไปบ้านเลย
ความกว้างยาวนะคะของ
เออเสา
เพราะว่ามันยังไม่
บ้านก็จะเป็น
เออใช่
ได้ระดับ
ห้าคูณสี่เมตรนะคะ
เสาเสาเลย
ใช่ลืมไป
อ่า
มันยังไม่ได้ระดับ
อืม เดี๋ยวนี่แหละ
มันยังไม่ได้ระดับเราระดับมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่แหละต้องนะ
ตัวนี้โสเลกันอะไรไม่ได้ระดับไม่ได้ระดับก็ไม่รู้นะ
ไม่มีระดับ
ไม่มีใบประกอบวิชาชีพ
ตรงนี้มันยังไม่ได้ระดับ
ใช่ ไม่ใช่ช่างไม่รู้หรอกเนาะคนแล้ว
นี่
เออเจ๋วคนนี้ ดึงดับไว้
โยกมา
ก็ชมบรรยากาศนะยามบ่ายด้วยกันนะ
เนาะ
ชม
จมูกเขาด้วย
ภูเขานะคะกับการทำงานนะคะของทีมสีสหายเนาะ
ครับ ครับผม ใครรักเขาบอกด้วยครับมารักเราด้วย
รักเขารักเราด้วยนะคะ
ครับจ้า จ้าครับ
แม่ทำงานหนัก
อืมอยากให้ลูกพักผ่อน
พออยากให้พี่ไทโซ่พักผ่อน
ก็อยากลูก
นะเป็นเพลงสโลแกนครับผมแม่ทำงานหนัก ก็อยากให้ลูกพักผ่อน สุดยอดครับผม มีที่นี่ที่เดียวนะครับผม
เสร็จโครงมันแล้วนะคะเราก็จะยกถอยหลังนะคะเอฟ
เออ
ซี เราไม่ได้ตั้งอยู่ตรงนี้นะยกถอยหลังไปแล้วก็ ให้ เกือบโน่นแหละติดต้นมะม่วงนะคะ
มุมนี้เหรอ
เพื่อที่จะจงพื้นเอ้ยจงวะ
โอ้โจโมแต่เร็ว
<laughs>
จงเลยบอกแม่
บาโซ่ไม่ได้สัมผัส
โอ้ เพื่อที่จะเว้นว่างนะคะพื้นที่ไว้ใช้สอยประโยชน์อย่างอื่นเนาะ
จะพูดเรื่องเราเราสัมผัสดิ
โอ้ยจงวะสันพี่น้องเอ้ย
ไปเอาไปเอาไป ไม่มีใครได้ยินหรอก
อืมไม่มีใครได้ยินหรอกนะคะ
บ่าวไทโซ โอ้โหนี่นะ อย่าข้ามโฆษณา ต้องดูให้จบ ขอบคุณมากครับพี่ นี่หน้าต่างใช่ไหม
อันนั้นคืออะไรมันพ่อ
รู้เหมือนกัน
ตัวนี้ก็
ที่ทำเหล็กแบบนั้นน่ะ
วางหน้าต่างไง
อืม
จุกว่ามาต่างไง
ตัวนี้ประตูนี่มันจะ ต้องใส่ตรงนี้เนาะ
ดูเป็นเรียง
มันจะเฮ้ยมันเปิดเข้าไม่ได้มันติดตรงนี้
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้ทำเหล็กตัวนี้สองตัว
อืม
ผมเอาอันเดียว
กบกบใช่ไหมกบกบไปเลย
เพราะว่ามันมันต้องสองตัว
อืม
นะ มันถึงจะ ใส่วงกบได้
อืม โอ้ได้เลย
เอ่อเจ้า ใส่วงกบเอ่อหน้าต่างบ่
อืม
อืม
ประตูตรงไหน
นี่ไงประตู
นี่ใช้มันกบตัวนี้มันกบตัวนี้
ใช่หน้าต่างตรงนั้นน่ะ
อืมเออ
หน้าต่างตรงข้าง
นี่
หน้าต่างหน้าต่างหน้าต่าง
หน้านี้
มันมันต้องใส่เหล็กตัวนี้อีกตัวนึง
เออใช่
เพราะว่าบ้านของคุณยายพรน่ะเราใส่ตัวนี้สองตัว
ใส่เฉพาะตรงนี้ได้ไงตรงนี้เฉพาะขึ้นนี้ใช่ไหม
เฉพาะเฉพาะแต้มติดแค่เฉพาะตรงนั้นก็ได้
เออเฉพาะตรงนี้ตัวเทมันกบเนี่ยเนี่ย
แล้วแต้มเฉพาะตรงนั้นก็ได้ใส่หน้าต่างข้างนั้นใช่ไหมล่ะ
เออ เออ
เราก็เอาเฉพาะพอดีหน้าต่างก็ได้
เออล่างต้องใส่ก็ได้นะ
แค่นั้นแหละมันไม่มีใครเห็นหรอก
เออ พอเอ๊ะมันก็หายแล้ว
ปล่อยไม่เห็นไม่ได้เพราะว่ามันจะติด <coughs> มันเราเต็มจากนี้ขึ้นไป
เออได้เอาเอาก็ได้เอา
เพราะว่ามันจะติด วงบานพับตรงนี้
อืม
เออไม่ไม่ใช่บานพับตรงนี้มัน
เนาะ ตู้ตัวนั้น
เปิดมาตรงนี้เออติดแล้วบานพับตรงนี้
เราใส่ยาวเลยจบ
เออใส่ยาว
อืม ตัดตึงๆเนาะ
ตัดนิดนึง
เท่าไหร่ทีนี้ กี่เซนเมื่อกี้เนี่ยชั่วโมง ยาวเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มันต้อง
เอาพี่ไทโซ่นะคะ หลังจากพูดเสร็จก็ไม่รีรอนะ
มันต้องเอาตรงนี้เลย
มาดึงตลับเมตรทันที
จากที่ ขี้โม้คุยมานานแล้ว
ขี้ยืนขี้โม้อยู่ได้นะพี่น้องนะ <laughs> อันนี้แกเป็นคนพูดนะ <laughs>
หนึ่งเมตรเจ็ดสิบ
ต่อเจ็ดศูนย์
ลุงนี่มาเอาออกมาโทรศัพท์นะ ถึงเวลาเอาจริงแล้วนะพี่ไทโซบอก
ใจผมเอาจริงครับเอาจริงครับเป็น
ถ้า
ไม่โยโย่
เรื่องนะ
ถ้าเรา
แย่ๆแล้วนะคะ
เราถ้าสองตัวเนี่ยมันมันจะพอดีเลยนี่
อืมเดี๋ยว
นี่มันจะเสมอนี่แบบนี้เลย
อ่า
ครับผม โอ้นั่งก็ไม่ไหวกินเยอะเกิน
มันแน่นท้องป่ะพี่
เออ
ล้วงคออ้วกไหม
เอาไม่ไม่ไหว อย่าซื้อมากินเราซื้อน้ำมันนะ
อะไรอีก
อย่าซื้อมาอีกนะขอร้องเถอะ
อะไรซื้ออะไร
อะไรก็ช่างเถอะ
พรุ่งนี้ไม่ต้องกินข้าวเที่ยงนะทุกคน
ไม่ใช่ต่อไปนี่มันต้องซื้ออะไรมา เออ
พี่ก็ไม่ต้องใส่กางเกงไง มันจะได้ไม่พับ
เอ๊ะเอ๊ะไม่เลยหน่อยเอ็มนิ่งไว้หน่อย
กินว่าหอยลูกคอย ครับ ลูกผมยังกินปานนี้
มีคนไหน
โอ้จังว่าบ่เข้าใจเพิ่นคือกัน
ลูกผมไม่กินเลย
ลูก โอ้ยแม่ทำงานหนัก
ดูก่อนนะ
พออยากให้พี่ได้โซ่ได้กิน
โอเคนี่บางเลย
เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เออเออไปอีกเออนั่นแหละ มันสวยเลยเนาะ
เดี๋ยว
ไม่สวยมันเอียงจริงๆอ่ะ
เรื่องชมอยู่ชม
ข้างตัวตัวข้างหน้านะที่เอาทีตัวหันมันจังพอดีกันสามอันนี่
เล็กเล็กไม่เหรอ
ฮะ
ตัวข้างหน้าน่ะ ไม่งั้นมันก็จะเอียงหน่อยนึง
มันมันยังไม่ได้ระดับ
บอก
เออ
ครับ
บ่มี
อะไร ทำไม
ประกบใส่แน่น
ประกบใจเลยเลยครับ
เออ
เพราะว่า
เออใส่
เราจะติดบานพับตรงนี้
จะเลย
บานพับสองอัน
ครับผมคลิปหน้าเจอกันไหมครับผมเดี๋ยวอโอ้ใส่เนี่ยหล่ออยู่เลยวะ เดี๋ยวออกหน้ามาได้
เอาเลยบ่
ครับ
เอาใส่
ฮะ โอ้โหไหนเลย
แบบยาพรเฮาเฮ็ดแบบนี้เฮาเฮ็ดแบบนี้
เออ
สวัสดีครับผมพี่ทีนะครับ ผมมีส่วนสำคัญนะครับ ลูกค้า ผมงัดเหล็กไว้ให้นะครับ ไม่ใช่ผมมายืนให้กำลังใจอย่างเดียวนะ ผม
ยังไงก็มาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน
ตอนนี้งานเราก็คืบหน้านะพี่น้องเนาะ
พบกันใหม่สวัสดีค่ะ
อ่าช่างพงก็จะทำช่องนะครับ ระบี